ผู้ที่ได้ศึกษาคำสั่งสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากจะเป็นผู้มีบุญแล้วเนี่ย จะได้ศึกษาเรียนรู้เราพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ ธรรมอะไรบ้าง เพื่อจะได้เอาไว้สอนตัวเอง จะได้นำความรู้นั้นมา พัฒนาตัวของตัวเองเนี่ย ให้เป็นไปตามอย่างที่ ในสมัยพุทธกาลนะจ๊ะ แล้วก็ จะได้นำมาถ่ายทอดสั่งสอนแก่ญาติโยมต่อไป การศึกษาพระบาลีเนี่ยจะทำให้ใจของเราวนเวียนอยู่ใน คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จิตใจจะถูกกลั่นให้สะอาดให้บริสุทธิ์ให้ละเอียด ซึ่งแตกต่างจากวิชาทางโลก ก็เรียนเอาไว้สำหรับ ทำมาหากิน ทำมาค้าขายทำมาสร้างบารมี ซึ่งเรียนไปแล้วก็ต้องเอาไว้สำหรับไปต่อสู้กัน ไปแย่งชิงทรัพยากรที่ มีอยู่อย่างจำกัด ซึ่งมันก็จำเป็นสำหรับชีวิต ที่จะอยู่ทางโลก แต่ว่าที่จะทำให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต จนกระทั่งสามารถใช้ทุกอนุวินาทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้อย่างถูกหลักวิชาถูกต้อง ตามคำสั่งสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลาย ที่ผ่านมาเนี่ย การปฏิบัติอย่างนี้ยาก นักบวชนี่ เป็นโอกาส ที่ดีมากที่ได้ศึกษา ควรจะทุ่มเทชีวิตจิตใจ ในการบวช ในระหว่างที่ญาติโยมให้โอกาส ส่งเสริมสนับสนุน โดยปัจจัยสี่อันควรแก่สมณะ มุ่งหวังให้ภิกษุสมณเณร ได้ศึกษา ทั้งภาคปริยัติ ได้ฝึกฝนทั้งภาคปฏิบัติ จนมีประสบการณ์ภายใน เอาไว้สำหรับคอยเป็นที่พึ่ง ทางใจให้กับญาติโยม เป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยม พอญาติโยมทำมาหากินมันก็เหนื่อยเนี่ย มันเวลาก็จะมุ่งไปอยู่เกี่ยวกับเรื่องทำมาหากินทำมาค้าขายอย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็เมื่อชีวิตเป็นทุกข์ก็ หวังจะ มีใครสักคนหนึ่งที่จะช่วยแนะนำสั่งสอน ให้ดับความทุกข์ได้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงสั้นหรือช่วงยาวก็ตาม เพราะฉะนั้นโยมก็หวังว่าพระเณรนักบวชนี่บรรพชิตนี่จะเป็นที่พึ่ง ทั้งในแง่ของการสั่งสอน ในแง่การเป็นเนื้อนาบุญและอีก ในแง่ของการเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดี เป็นตัวอย่าง ว่าชีวิตที่แท้จริงต้องเป็นอย่างนี้ ญาติโยมก็จะได้มีกำลังใจ วันใด ที่ถึงจุดอิ่มตัวในทางเพศคฤหัสถ์ ที่เป็นชายแมนๆก็จะเข้าวัด มาบวชกัน ที่ เป็นหญิงก็จะเป็นกองเสบียงสนับสนุน ต่างก็ จะเกื้อกูลกันอย่างนี้นะจ๊ะ แต่เดี๋ยวนี้นี่กับแบ่งเวลา ซึ่งมีจำกัดมากเลย สำหรับชีวิตเพราะความตายไม่มีนิมิตหมายเนี่ย ไปเรียนวิชาทางโลก ใจก็ ตกต่ำ อยู่ในระดับของชาวโลก เมื่อแหล่งกำเนิดของความคิดเป็นอย่างนั้น ก็ทำให้ความคิดไม่บริสุทธิ์ คือก็จะเหมือนชาวโลก คำพูดก็คล้ายๆกัน พฤติกรรมการกระทำก็จะอย่างนั้นแหละ ใกล้ๆเคียงกับชาวโลก เพราะนั้นก็ไปทำลายศรัทธาประสาทะของญาติโยม ซึ่งกำลังมองหาที่พึ่งที่ระลึก ดังกล่าวนั้น ความเสื่อมของพระศาสนาก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงยืนยันตั้งแต่ต้นตั้งแต่สร้างวัดว่า เราจะต้องส่งเสริมสนับสนุน ให้ลูกพระลูกเณรลูกอุบาสิกาอุบาสก มาเรียน พระบาลี ทั้งๆที่ก็รู้ว่า ต่างก็มีกิจวัตรกิจกรรมภารกิจเกี่ยวกับเรื่องงานกอบกู้ศาสนามากมายนัก แต่ก็ทั้ง ไม่เป็นข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไข ในการมาศึกษาเล่าเรียน